สวัสดีครับ ตอนนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังต้มหมูสามชั้นนะครับ เพื่อจะทำมาเป็น หมูกรอบนะครับ หลังจากงวดที่แล้ว ได้สูตรมาละ วันนี้จะทำแบบให้กรอบฟูเลยนะครับ แต่ตอนนี้ต้มเกือบได้ที่ละ ต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาจิ้มนะครับ จิ้มหนังแล้วก็เดี๋ยวจะทาด้วยน้ำส้มผสมเกลือนะครับ แล้วก็จะเอาไปตาก ให้หนังแห้งนะฮะ โอเค เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ครับ หลังจากต้มหมูแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้เริ่มเย็นหน่อยแล้วนะ เราก็ จะเอาส้อมจิ้มนะครับ แล้วก็ทาด้วยเกลือนะครับ ครับ เพียงจึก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 นะฮะจิ้มเข้าไปนะครับ นึกถึงเพลงเพลินพรมแดนเลยนะสมัยก่อน ครับ นี่ จิ้มเข้าไป ครับ จิ้มเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะ ทาน้ำส้มสายชูเลยใช่ไหม หลังจากทาเกลือจิ้มแล้วเราก็จะทาน้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปตากแดดไว้ให้หนังตึงหนังแห้งเลย แล้วค่อย วันนี้ผมจะทำสูตรนี้ ผมจะเอามาอบก่อน อบให้ไล่น้ำมันออกนิดนึงเสร็จแล้วจะเอาไปทอดให้หนังฟูอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะ สีจะสวยงามมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ เอา หนังหมูนะครับ เอาส่วนหนังนะฮะลงไปจุ่มในน้ำส้มสายชูเลยครับผม เดี๋ยวก็เอาไปตากนะครับ ช่วงนี้เมืองไทยอากาศแรงนะครับ โอเค คอยติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับหลังจากตากแดดได้สักพักหนึ่งหนังหมูก็เริ่มตึงนะครับ เดี๋ยว งวดนี้จะทำเป็นสูตรใหม่ เดี๋ยวจะเอามาอบก่อนไล่น้ำมันออกนิดเดียวนะฮะ พอให้เนื้อสุกแล้วเดี๋ยวจะเอาหนังไปทอดอย่างเดียว มันจะพองกรอบเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวใส่เตาอบเราใช้อุณหภูมิ 250 องศานะครับ แล้วก็ ใช้ ไฟสักประมาณ 10 นาทีลองดูก่อน ครับนี่ก็เป็นหมูที่ผ่านการ อบ แล้วก็เอาไปตากนะครับ นี้ยังแห้งไม่สนิทนะครับ ก็ได้ละ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทอดนะครับ ครับการทอดเราจะใช้ไฟประมาณ ไฟอ่อนๆนะครับ ตอนนี้กำลัง พองเลย นี่ครับใช้ไฟอ่อนนะครับ มันจะพองออกมาแล้วหนังมัน ต้องใช้ไฟอ่อนนะครับ น้ำมันร้อนแต่ใช้ไฟอ่อน ครับนี่ก็เป็นหมูกรอบที่ทอดเสร็จแล้วนะครับ สูตรนี้กรอบจริงๆนะครับ ถ้าใครใจเย็นก็ ตากให้มันผึ่งมันแห้งสนิทนะฮะหนังมันจะพองยิ่งกว่านี้ อันนี้ก็โอเคแล้ว ประสบความสำเร็จกว่าทุกครั้งที่เคยทำมาโอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เที่ยวตามใจ .com ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ